มาตรฐานโคเวนทรีใกล้เคียงกับพรีเมียร์ลีกเหรอ เปล่า มาตรฐานแมนยูวันนี้ครับ ใกล้เคียงแชมป์ แชมป์อะไรอะพี่อ้ำ แชมป์ เอฟ เอ เหรอ เปล่า แชมเปี้ยนชิพ <laughs> อ่ะ รูปแบบการเล่นการขึ้นเกมการโยนยาวมาชิ่งมากานาโชวิ่งมายิงวืดโอกาสแรกนะครับโอกาสการเล่นเกมรับมีปัญหาตั้งแต่นาทีที่ห้าแล้วท่านผู้ชม คาเซมิโร่เป็นตัวออกมาสกัดนะครับดีครับแต่คาเซมิโร่ออกออกมาแล้วถ้าไม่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 ชนะบอลเนี่ยนะครับบอลไปต่อเนี่ยข้างหลังก็เสียเปรียบแต่คาเซมิโร่ออกมาก็เข้าใจได้อะเขาไม่ใช่เซนเตอร์นะครับแต่ว่าเขาก็พยายามทำหน้าที่ดีมากๆนะคาเซมิโร่วันนี้ปรบมือให้คาเซมิโร่หน่อยครับในแง่ของการเล่นนะวันนี้นะแต่ว่าในแง่ของจุดโทษนี่โอ้โหพี่เกษมผิดฟอร์มเลยนะครับยิงแบบนี้นี่ระทึกจัดนะครับ การเล่นการหาพื้นที่ของแมนยูบรูโน่ลงมาเซตต่ำนะครับแต่การมีแม็กโทมิเนอยู่เนี่ยเขาจะไปเก่งในเรื่องการสอดเข้าพื้นที่เนี่ยจาก แถวแถวพื้นที่สุดท้ายนะครับแต่ในพื้นที่แดนกลางสนามแม็กโทมิเนไม่ได้เป็นคนอ่านพื้นที่เก่งเพราะฉะนั้นบรูโน่เนี่ยในลักษณะที่มองหาเนี่ยด้านบนตรงนี้นี่คือแรชฟอร์ดนี่คือวันบิซาก้าคุณจะสังเกตว่า เกมรุกของแมนยูไนเต็ดฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมันต่ำมากมันยืนอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้มันไม่ได้คืบหน้าแต่สิ่งที่บรูโน่มองผมเชื่อบรูโน่มองเห็นพื้นที่ตรงนี้แล้ว ผมเชื่อนะว่าบรูโน่เนี่ยสายตาที่มองเนี่ยเขาเหลือบไปหางตาเขาก็เห็นแล้วมันมีพื้นที่ตรงนี้แต่มันไม่มีคนสอดมาใช้เลยนะครับ ไม่มีคนคนสอดมาใช้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลมันก็จะไม่คืบหน้าการเล่นในลักษณะที่บรูโน่นั้นอยู่ด้านหลังแม็กโทมิเนอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับถ้ามีบรูโน่แม็กโทมิเนลงเมื่อไหร่บรูโน่เป็นคนปั้นเกมขึ้นเกมนะครับไมนูก็ทำหน้าที่แบบเติมสูงขึ้นมาเล่นเกมรุกด้วยนะบรูโน่กลายเป็นตัวต่ำสุดด้วยซ้ำนะครับในหลายๆจังหวะนะนะครับ การบีบ pressing ว่ากันไปนะครับแล้วก็การเติมเกมผมก็งงเว้ยเล่นมาสิบนาทีแมนยูเต็ดเล่นสอง หนึ่ง หก หนึ่งนะครับสองเซนเตอร์หนึ่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่มิดฟิลด์ตัวรับก็คือทางไมนู หกตัวนะครับกลางแผงอยู่ตรงนี้คำถามคือแต่ speed บอลอ่ะมันช้ามากคุณดูดิว่าแม่งมัน overload อยู่ในพื้นมันว่างมากมันว่างมากมันว่างมันว่าง แต่คุณเคลื่อนบอลกันช้ามากเลยเว้ยไปติดกับอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย ทำไมไม่จ่ายขึ้นมาให้เร็วเล่นชิ่งกันให้เร็วขยับขึ้นไปสาม ผมก็ไม่เข้าใจเว้ยเอาจริง บอลเนี่ยมีพื้นที่ให้โจมตีผมจะบอกงี้บอลมีพื้นที่ให้โจมตีนะครับพื้นที่ว่างเยอะแยะมากครึ่งแรกเนี่ยคู่แข่งเนี่ยสิบนาทีเล่นมาเนี่ยมึงไม่ได้ประตูได้ยังไง ถูกไหมครับแต่จุดอ่อนครึ่งแรกของแมนยูผมว่าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแถวพื้นที่โซนสิบสี่ตรงเนี้ย การเล่นชิ่งตรงกลางการเจาะตรงกลางน้อยมากครับนักบอลทุกคนออกมาเล่นริมเส้นหมดแล้วทิ้งตรงกลางเหลือน้อยมากแล้วมึงจะเปิดเข้าไป คุณนึกค่อยๆนึกภาพตามนะ ตรงเนี้ยในกรอบเขตโทษเราเนี่ยมีแค่ฮอยลุนกับแม็กโทมิเน แต่ด้านข้างเนี่ยคุณจะมาเล่นกันแต่ด้านข้างแล้วโยนเข้าไปหา กลุ่มฝูงเซนเตอร์ฝูงเกมรับของโคเวนทรี มีมีคำพูดตลอดเวลาครับผมผมนั่งดูเสร็จผมก็งงทำเพื่ออะไรวะ คุณคาดหวังให้สกอตแม็กโทมิเนกับนี่ฮอยลุนนี่สกอตแม็กโทมิเนเนี่ยสองคนเนี้ย เอาชนะการยืนประกบตัวห้าคนหกคนของโคเวนทรี ห้าต่อสอง หกต่อสอง เนี่ยนะ และบอลเนี่ย <coughs> ผมก็งง พื้นที่แม่งเพียบเลยตรงกลางเนี่ยอ่ะบรูโน่เข้ามาทะลวงตรงกลางนี่พื้นที่เพียบอยู่แล้วครับ <coughs> ถูกไหม บอลก็บอกมา เทนนี่บอกว่าเห็นด้วยตอน สามศูนย์ สามหนึ่ง ยังมีโอกาสเยอะควร ห้าหนึ่ง เอาจริงคุณดูดิ พื้นที่เพียบ แต่ผมงงเว้ยว่ามาทำไมมันไม่มีใครที่มัน offer หน้าสามตัววันนี้เล่นกันงงทุกคนเลยนะเว้ยในการวิ่งหาช่องอะ กานาโชอยู่ด้านกว้างสุดแรชฟอร์ดอยู่ด้านกว้างสุดฮอยลุน <laughs> คือเป็นคุณนะคุณจะตัด option ไหนออกก่อนวะผมตัดฮอยลุนออกก่อนเลยจะส่งไปให้มันยังไงวะ คุมโดนคุมอยู่สามคนฮัลโหล เซนเตอร์สามคนต้องปิดฮอยลุนคนเดียวอ่ะผมก็เข้าใจอ่ะจะแม่งจะไปฮอยลุนมันก็ยากอ่ะส่งไปมันโดนตัดอยู่แล้วครับมันต้องเทพแค่ไหนมันต้องเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ มึงถึงจะผ่านไปได้อ่ะ option ที่เหลือเนี่ยคุณดูดิมันเป็นการส่งที่มันคืบหน้าน้อยมากเลยนะเว้ยถ้าส่งไปหาแรชฟอร์ดเนี่ยตรงนี้ส่งไปหากานาโชนี่ option นี้ก็ตัดทิ้งครับ option กานาโชนี่เผลอๆตัดทิ้งก่อนเลยส่งไปที่ตัวกานาโชนี่โดนบังอยู่แล้วตัดส่งไม่ได้ option ที่จะส่งให้กานาโชได้จะเกิดจากสีเขียว เส้นสีเขียวครับ คือแทงทะลุให้กานาโชใช้ speed วิ่งไล่เข้าไป ถูกไหมครับ option ที่สองที่ดีกว่านั้นที่สุดนะ option แรกนี่ดีสุดง่ายสุดแทงออกไปขวาครับ แล้วไปเล่นแล้วให้กานาโชลากเข้าไปแล้วสองคนนี้พุ่งเข้าไป tap in พุ่งเข้าไปชาร์จนะครับ option ที่สองที่จะเป็น option ที่ยากกว่าแต่เป็น option ที่อันตรายที่สุดถ้าทำได้ก็คือบรูโน่แทงสีเขียวทะลุมาเลยครับ through pass ทะลุพื้นที่เล็กๆตรงนี้ของคู่แข่งออกมาครับแล้วคาดหวังว่าแรชฟอร์ดจะเข้าใจ ว่ามึงควรต้อง sprint พุ่งเข้าไปด้านหลังเลยเพราะมันมีพื้นที่อยู่ ถูกไหมครับในรูปนี้คุณเห็นพื้นที่ตรงไหนบ้างแน่นอนคุณเห็นพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่มันไม่ใช่คุณดูนักเตะเราดิ มันไม่ใช่นักเตะเราทุกคนพร้อมไปใช้พื้นที่อ่ะคุณเข้าใจปะบรูโน่แม่งข้างหลังนี้ไล่มาสามตัวบรูโน่มีเวลากับบอลแค่ไหนครับ สองวิสามวิอ้าวไม่เกิน สองวิสามวิเนี่ยคุณต้องออกตัวให้เห็นแล้ว แต่สิ่งที่แรชฟอร์ดทำคืออะไรครับแรชฟอร์ดวิ่งชะลออยู่ด้านกว้างผมนี่แม่งแบบ กรี๊ดเหมือนกันนะบางทีเพื่อนก็ส่งให้แรชฟอร์ดในจังหวะที่ไม่ดีแต่หลายครั้งแรชฟอร์ดก็ไม่ได้ ทำหน้าที่ที่ จะจู่โจมพื้นที่อ่ะคุณเข้าใจไหมผมเห็นผมดูซิตี้ผมดูลิเวอร์พูลผมดูอาร์เซนอลผมดูเยอะมาก บอลเขาจู่โจมพื้นที่ตลอด และถามว่าบรูโน่เนี่ยมันไม่ได้บอลในพื้นที่ที่มันจะสร้างสรรค์ได้เหรอมันมันมีพื้นที่สร้างสรรค์ มันอยู่ในพื้นที่ที่ดีมากครับ pocket มันเปิดใหญ่ขนาดนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำเนี่ยคือพื้นที่ที่บรูโน่เนี่ยขยับตัวเข้ามารับบอลแล้วบรูโน่ก็อยู่ในจุดที่กูจะ playmake แล้วนะ กูคือ playmaker กูจะ playmake แต่ถามว่าเป้าอยู่ไหนครับ ตรงไหนอันตราย ไอ้เส้นสีแดงทั้งหมดแม่งไม่อันตรายเลยเนี่ยบรูโน่ก็เซ็งนะเฮ้ยเอาจริง กูควรจะได้จู่โจมอ่ะลูกเนี้ยมึงไปเลยมึงต้อง sprint ไปแล้วแรชชี่ถ้ามึงไม่ไหวมึงเปลี่ยนตัวไปเลยครับไปนั่งพักเอาฟอร์สั้นมาลงมาก็ยังได้ยังดีสักกว่า ถูกป่ะครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาปุ๊บบรูโน่ต้องเลือกปล่อยบอลเพราะว่าแรชชี่ไปเลี้ยงลายอยู่ข้างด้านข้างไม่พุ่งเข้าไปใช้พื้นที่ พอบรูโน่ต้องส่งโดนบังคับให้ส่งไปให้แล้วถามว่ามันส่งไปเสร็จปุ๊บแล้วมันยังไง มันเกิดอะไรขึ้นไหมมันไม่ โอกาสมันปิดไปแล้วพื้นที่มันก็ถูก shutdown ไปอย่างที่คุณเห็นว่าในกรอบตรงนี้ครับ ในกรอบตรงนี้ หลังเส้นเนี้ยหลังเส้นสีดำเนี่ยนะครับมีผู้เล่นของทางโคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคน จากเมื่อกี้ มันโล่งแล้วอะแต่ตัวคุณไม่ offer ตัวเองในการวิ่งในการจู่โจมถูกไหมล่ะเล่นหลังลายเนี่ยเห็นไหมเล่นหลังลายเนี่ยเขาได้นะครับถ้าบอลมันมาถูกจังหวะคือเมื่อมีพื้นที่เขาต้องโจมตีหลังลายครับแต่ลูกเนี้ย เนี่ย สิ่งที่ทำดีที่สุดเนี่ยพัฒนาขึ้นอ่ะโจมตีหลังลายได้ละ แต่พอเวลาเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บไปแตะบอลอะไรก็ไม่รู้นะครับ แบบจับจังหวะผิดไม่อยู่ในฟอร์มที่จะเล่นได้นี่ลูกที่สองที่ผมนับแล้วว่าแรชฟอร์ดน่าจะต้องโดนเปลี่ยน ต้องโดนเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่านี่คือลูกเก่งที่ ตอนนี้ลูกนี้คือไม่ใช้พื้นที่แต่ลูกนี้คือใช้แล้ว แล้วลูกเก่งด้วยนะครับ speed ไปเอาบอลแซงแซงเสร็จปุ๊บผมนึกว่าลูกนี้หายควรหายแล้วครับลูกนี้ของแรชฟอร์ด ไปแตะโดนซ้ายไปแตะเข้าทางซ้ายอะไรก็ไม่รู้ ผมก็งง นะครับอากานาโชมาก็สไตล์อ่ะเนี่ยตอนนี้ก็ยังฟอร์มแบบเริ่มหลุดหลุดหลุดยังหลุดอยู่นะกานาโชถึงแม้ว่าจะเล่นเกมรับแล้วก็มีฟอร์มโดยรวมที่ดีกว่าแรชฟอร์ด นะครับยิงก็ปริ้นออกไปไม่ได้ลุ้นนะครับแล้วมาได้ประตูขึ้นนำจากลูก tap in ลูกนี้จากทางดาโลยอดเยี่ยม นะครับรับบอลต่อจากทางกานาโชมานะครับนะเห็นไหมดาโล overlap มา กานาโชมันก็จ่ายต่อจ่ายเสร็จดาโลมันก็ ตบเข้าใน แม็กโควิ่งมา tap in จบนำหนึ่งศูนย์บอลมันคุณต้องเล่นง่ายๆแบบนี้นะครับมันคุณต้องไปตามที่มันคุณจะเป็น ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นปุ๊บคุณมาเล่นอะไรกันแปลกๆแล้วก็คุณก็แบบ ชะลอเกมอ่ะ อ่าเนี่ยมียืนเป็นแบบ diamond ตรงกลางด้วยอ่ะแม็กโทหมุนลงมานะครับ อ่าคอบี้ไมนู drop ลงไปครับจากสอง หนึ่ง หก หนึ่งตอนแรกใช่ไหมอ่าเทนฮากปรับ ให้คอบบี้ไมนูลงไปปั้นเกมด้านหลังไปขึ้นเกมนะครับเป็นสามนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับสร้าง diamond ซึ่งแผนเนี่ยเคยใช้รอบหนึ่งแล้วนะในยูโรป้าหรือว่าอะไรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในแชมเปี้ยนลีกโทษทีรอบหนึ่งแล้วในการเล่นด้านหลังสามและมี diamond อยู่ด้านบนนะครับนะเพื่อสร้างสามเหลี่ยมได้ง่ายขึ้นใกล้ขึ้นอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่ผมบอกไหม ตอนแรกอะแมนยูไนเต็ดอะมันจะมีปัญหาว่าไม่ค่อยเล่นตรงกลางคือ channel ตรงกลางตรงกลางอะครับไม่ค่อยเล่นเล่นไม่ดี เล่นไม่ดีเลยนะครับจนพอมาปรับเป็นตรงเนี้ยนะครับเล่นดีขึ้น พอมาปรับใส่ diamond เข้าไปตรงกลางตรงนี้นะครับตรงกลางสนามหุบวานบิซาก้ากับดาโลเข้ามาเป็น invert เนี่ย แม็กโทมิเน่ drop ลงไปยืนมิดฟิลด์ตัวรับบรูโน่ขึ้นมายืนมิดฟิลด์ตัวรุกผมว่ามันเล่นดีขึ้น มันเล่นดีขึ้นจ่ายบอลกันดีขึ้นมีพื้นที่ในการจ่ายมากขึ้นแต่ speed บอลก็ยังไม่เร็วมากเท่าที่ควรจะเป็นอยู่ดี นะครับเนี่ยตรงกลางมันเล่นดีขึ้นเห็นไหมนะมัน overload แดนกลางได้นะคู่แข่งมีสองคนของเรากานาโช drop ลงมานะครับนะหุบมาเข้ามาด้านในนะครับมายืนคู่แม็กโทมิเนไมนูเนี่ยตรงนี้สามคนได้เปรียบแล้วส่งไปเลย นะครับ วานบิซาก้า drop ต่ำลงมานะเป็นเซนเตอร์ไอ้เป็นเป็นกองหลังไปนะครับตรงกลางเล่นดีขึ้นแต่ speed บอลยังช้าอยู่นะครับยังช้าอยู่เคาะกันใกล้ๆได้มากขึ้น นะครับแต่ว่าพอเวลาถึงเวลาจวนตัวปุ๊บอะนะครับจ่ายกันช้าไงพอจ่ายกันช้าปุ๊บคู่แข่งเข้ามารอคู่แข่งมารอแล้วฝืนจ่ายเข้าไปโดนตัด แม่งดีไม่เสียประตูนะครับลูกนี้แรชฟอร์ดนะครับได้เติมขึ้นมายิงนะครับจากการจ่ายเข้ามาตัดเข้ามาตรงกลางแล้วฟอร์ดวิ่งมาซัดเต็มข้อเลยนะครับนะไม่ได้โดนเซฟอ่ะก็ยัง หนึ่งศูนย์ จนมาได้ประตูเนี่ย นะครับแฮร์รี่แม็กควายหม่งเข้าไป นะครับ จบครึ่งแรก สองศูนย์ ทางทางที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเน้นกันจริงๆนะ แม่งควรจะ สี่ห้าศูนย์ ครึ่งแรกนะ ทีนี้ครับนรกมาเยือน เห็นไหมตอนนี้ไมนูยังอยู่นะ แต่เกมรับที่โดนสวนมาแล้วมันเริ่มอ่อนแรงเพราะนักเตะเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยครับ ถูกไหมครับมันเริ่มอ่อนแรง พอมันเริ่มอ่อนแรงพอมันเริ่มมีปัญหาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันไม่ไม่อยากจะไม่ทุกคนไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วคือการเสียประตู นะครับลูกแรกเนี่ยเล่นมาประมาณเจ็ดสิบนาทีชั่วโมงกับอีกสิบนาที นะครับชั่วโมงสิบนาทีเนี่ยมันเริ่มมีอาการของนักเตะให้เห็นแล้วเพราะคุณขึ้นลงขึ้นลงอยู่เรื่อยๆนะครับ แบบเนี้ย เปิดแบ็กซ้ายหลุดเปิดแม็กควายออกนะครับ ได้ยิงโล่งมากเลยครับเป็นลูกที่มันแบบขนมต้มเหมือนเดิมอ่ะไม่ว่าคุณจะเจอแชมเปี้ยนชิพคุณจะเจอพรีเมียร์ลีกคุณจะเจอแชมเปี้ยนส์ลีก ถ้าเกมรับคุณโดนยืดแบบนี้นักเตะยืนไกลกันแบบนี้เกมรับสอดกันลงมาเล่นไม่ทันไม่ compact นะครับคู่แข่งได้ยิงแบบนี้ผมถึงบอกกันว่าโอนาน่าเนี่ยต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับนับลูกที่เสียมีนะโอนาน่าพลาดก็เยอะโดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีก แต่คุณไปดูได้ครับหลายๆลูกของโอนาน่าที่เจอเนี่ยเจอคู่แข่งเนี่ยดวลยิงอย่างยิ่งยิ่งกว่ายิงจุดโทษอีกผมบอกให้ ยิ่งกว่ายิงจุดโทษอีกคือแม่งได้ดวลระยะใกล้กว่าจุดโทษอ่ะ มีมุมให้เลือกยิงกว้างขวางมากมายเลยครับแล้วส่วนใหญ่จะโดนหลอกยิงเสาแรกเพราะอะไรเพราะว่าจุดตรงนี้ที่ยิงอ่ะยิงไปเสาสองเข้าง่ายมากเพราะมันเปิดกว้างมาก มันยิงไปเสาสองง่ายมากอ่ะนะครับแล้วคู่แข่งก็จะหลอกยิงเสาสองแต่กูแปลเข้าเสาแรกโรน่าก็จะโดนด่าว่าปิดเสาแรกไม่ดีฮัลโหลเสาสองแม่งสร้างบ้านได้หลังนึงอ่ะ ไอ้มุมเสาสองที่ยิงได้อะมันคุณสร้างบ้านเขาไปยัดได้หลังหนึ่งอะนะครับ มึง โดนหลอกยิงเสาแรกเป็นขนมเลยมันไม่ใช่มันมาจากโอนาน่ามันมาจาก เขาได้ยิงขนาดนี้ได้ไงก้อน เป็นนอยเออร์ก็โดนครับแบบเนี้ยเละ คุณว่าทีมบาเยิร์นกองหลังเขาจะปล่อยให้คู่แข่งล่อเหมือนกูไม่มีกองหลังไหม ถูกไหมครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับผู้รักษาประตูที่โดนล่อแบบนี้คุณต้องสงสารเขาด้วยซ้ำคุณต้องโอ้โหแม่งมึงปล่อยให้มึงปล่อยให้โกโดนอย่างนี้ได้ยังไงเออมันต้องเป็นคำพูดแบบนั้น แต่ครึ่งฤดูกาลแรกที่โอนาน่ายังมีเหวอบ้างพลาดบ้างอะไรแบบเนี้ย คนมันเลยลืมไปหมดไงว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางลูกมันมันคือโอนาน่านี่คือแพะเลยครับ แพะล้วนๆ นะครับแล้วมาโดนบาบิซาก้าอีกนะวันนี้บาบิซาก้าก็ไม่ไหวนะครับโดน โดนลูกสองด้วยมาโดนลูกสองก่อนยิงฉลับบาบิซาก้า ฉลับเต็มตัวเลยนะครับฉลับเต็มหลังเลยแม่งโชคร้ายลูกนี้โชคร้ายนะครับย้อยเข้าไปนะครับ ไล่มาเป็น สามสอง แล้วโดนเขากดยาวๆคำถามผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการโดนลูกจุดโทษบาบิซาก้าผมมองว่ามันเกิดขึ้นได้แหละผมไม่ได้มานั่งโทษ แต่รูปเกมครับ ที่เราควรคุยกันคือรูปเกมครึ่งหลัง มันทำไมปล่อยให้คู่แข่งเขาได้โมเมนตัมจนถึงตีเสมอเหมือนทีมคุณแม่งระดับเดียวกับแชมเปี้ยนชิพเลยจริงไม่จริง ถ้าคิดว่าจริงพิมพ์จริงมา ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเกิดอะไรบนสนาม หรือว่าจังหวะนี้ใครพลาดจังหวะนี้ได้จุดโทษ ปัญหามันคือ คุณปล่อยให้โมเมนตัมคุณปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยเขาได้โมเมนตัมของเกมได้ความได้เปรียบของเกมชิงบอลจังหวะสองได้ตลอดพื้นที่คุณเปิดตลอดเขาส่งหากันง่ายมากเขาล่อเป้าเขาสร้างโอกาสทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นบนสนามตรงนั้นน่ะคุณปล่อยให้เรื่องนั้นน่ะมันดำเนินอยู่ได้ยังไงตั้งแต่ลูกแรกอ่ะ ตั้งแต่นาทีเจ็ดสิบเอ็ด ต่อให้เขายิงมา สามหนึ่ง นะ จิตใจนักเตะด้วยส่วนหนึ่งถ้าผมโทษผมไม่ได้โทษโค้ชอย่างเดียวนะจิตใจนักเตะด้วยส่วนหนึ่งครับว่า มึงยังนำอยู่ตั้ง สามหนึ่ง นะ ทำไมทีมที่นำอยู่สามลูกเล่นเหมือนทีมที่กำลังจะโดนถล่ม หกหนึ่ง เลยวะ ถูกป่ะ ผมแม่งดูแล้วผมรู้สึกเงี้ยนี่คุณนำอยู่ป่ะเนี่ย สามหนึ่ง ทำไมคุณเล่นเหมือน mentality เป็นผู้แพ้ ผมจะพูดอย่างนี้เลย สกอร์นำอยู่ สามหนึ่ง โดนลูกเดียวปุ๊บแม่งมาอีกแล้วอาการสติแตกของแมนยู สติแตกถึงขนาดที่ผมรู้สึกว่านี่นักเตะนะไม่ใช่ผู้จัดการทีม สติแตกถึงขนาดที่ผมรู้สึกว่ามึงเล่นเหมือนมึงเป็นผู้แพ้เลยอะ คุณไม่เชื่อมั่นกันเลยเหรอวะ ไอตอนที่สมมุติว่าสูสีอยู่นะแล้วโดนทีมคู่แข่งเขานำ หนึ่งศูนย์ แล้วคุณจะแบบอาการมาสติแตก ผมยังผมยังแบบ ผมไม่เข้าใจผมไม่ชอบหรอกนะ แต่ผมยังพอเห็นที่มาว่าคุณเห็นว่าคุณโดนนำแล้ว หนึ่งศูนย์ แล้วมันดูแล้วเหมือนจะกลับมาไม่ได้ คุณไปโดนท้ายเกมคุณจะไปอย่างนั้นจะไปอย่างนี้ อันนั้นโอเคมีที่มาแต่ก็ไม่ชอบอยู่ดีแต่เกมนี้แม่งเหนือความเข้าใจครับ สกอร์บน scoreboard เนี่ยมันขึ้นว่าแมนยูสาม โคเวนทรีหนึ่งแล้วโคเวนทรีแชมเปี้ยนชิพ mentality มึงต้องต่ำขนาดไหนวะที่มึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยโดนยิงหนึ่งลูกแล้ววะเดี๋ยวแม่งมันตีลังกากลับอ่ะโดนยิงหนึ่งลูกแล้ววะเดี๋ยวกูแพ้แน่เลยเดี๋ยวกูโดนตีเสมอแน่เลย มันต้องคิดอย่างนี้ในหัวครับไม่งั้นมันขนาดนั้นมันเล่นไม่แย่ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกครับ มันต้องมีกังวลเข้ามาในหัวแบบจึ๊กเข้าไปเลยอ่ะทิ่มเข้าไปเลยนี่ขนาดเสียประตูเดียวนะ แชมเปี้ยนชิพคู่แข่งคุณแชมเปี้ยนชิพนะ แต่ไม่มีไม่มีความเชื่ออยู่ในทีมเลยครับว่าเฮ้ย ไม่ต้องซีเรียส เล่นไปตามฟอร์มสบายๆยังนำอีกตั้งสองลูกแน่นอนเอาเน้นแล้วค่อยๆบุกขึ้นไปยิง สี่หนึ่ง ให้ได้ไม่มีในทีมชุดนี้เลยครับผมพูด จากจากใจเลยแบบ ควักใจออกมาพูดเลย ไม่มีในการเล่นในทีมชุดนี้ให้เห็นไม่มีแล้วครับ ไอการ comeback ยุคโอเล่นักเตะคนไหนที่คุณเคยเห็นมาที่ทำได้ในยุคนี้หมดความเชื่อเรื่องนั้นไปเกือบหมดแล้ว